สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Nonggames channel นะครับ เข้าสวนนะครับตอนเย็นนะครับ วันนี้จะมา ปรุงดินไว้อะเนาะเนี่ยครับ นี่เป็นนี่เป็นแปลง กวางตุ้งนะครับกวางตุ้งฮ่องเต้แล้วก็มีเหลืออยู่นิดนึงครับผมก็จะทำให้เขาเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ ก็พรวนดินเราก็พรวนดินแล้วก็ เพิ่ม อินทรีย์วัตถุ ให้เขานะครับ พรวนดินไว้ก่อนแล้วก็จะหมักดินไว้ก่อนนะครับนี่ครับ ใส่ไปเลยครับหมักด้วย ขี้วัวครับ ใส่ไป ครึ่งกระสอบก็พอ ครึ่งถุงครับ กระถางกระถางละครึ่งถุง ทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับเราเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้เขานะครับ ซึ่งผมก็จะทำประจำแบบนี้แหละครับ เพิ่ม ให้เขาไปเลยครับ ถ้าใครมีนะครับดินถุงที่ซื้อมานะครับตามตามร้านนะครับ ตามร้านขายต้นไม้พวก อุปกรณ์การเกษตรนะครับ มาใส่เลยก็ได้นะครับมาผสมกันเลยก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับถ้าเราปลูกผักกินใบ พวกปุ๋ยคอกอะไรเงี้ยจะดีมากนะครับ จะดีมากสำหรับพืชกินใบ ผมก็ใส่ขี้วัวไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยจะมาลดลาด ด้วย น้ำหมักขี้วัวแล้วก็น้ำหมักต่างๆนะครับที่เราจะหมักดินไว้เนาะนี่ผมจะให้ดูที่ผม เนี่ยครับ ใส่ไว้หมดแล้วครับ ที่หลังจากรื้อนะครับ รื้อแปลงนะครับผมก็คอยทยอย เอาปุ๋ยขี้วัวเนาะ ใส่ให้เขา ครับ ทำมาเยอะแล้วครับเพราะว่าผักก็ เก็บไปก็เกือบหมดแล้วครับ จะเป็นพวกผักกินใบที่เรา ใช้กินใบเนาะ ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ พอรื้อทยอยทยอยทยอยไป หลังจากที่เราพรวนดินให้เขาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาให้จุลินทรีย์นะครับ ทางดินแก่เขานะครับนี่เลยน้ำใส่ไป แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ นี่ครับ ท่านผู้ชม จุลินทรีย์น้ำจาวปวก แล้วก็ จุลินทรีย์กลายเป็นจุลินทรีย์รวมแล้ว แล้วก็น้ำหมัก ขี้วัว น้ำหมักมูลสัตว์นะครับ อันนี้ก็คือน้ำถัง อันนี้ผมจะใส่กระถางถังนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตักไปใส่เลยครับ นี่เลย ถังนี้เลยครับ จ้าปวก ใส่ไปหนึ่งลิตรเลย เข้มข้นเข้มข้นครับ แล้วก็มาใส่ น้ำหมักขี้วัวไปหนึ่งลิตร นี่ เดี๋ยวน้ำหมักรวม ใส่ไปนิดนึง เพราะว่ามันจะเต็มถังก่อนครับ อ่า เต็มถังแล้ว เดี๋ยวผมเอาไม้ กวนๆนะครับ กล้องอาจจะหมุนนิดนึง กวนๆ อ๋อ หกหล่น ทีนี้ก็จะตักใส่ถังครับ เพราะว่าผมไม่ได้เทใส่ถังไว้เนาะ ครับ ปกติจะใช้เท อย่างนี้ตักเอาครับ เราต้องการที่จะเพิ่ม จุลินทรีย์สารอาหาร ให้กับดินก่อนนะครับ อันนี้ปลายนี้ก็เอาออก เพื่อความสะดวก ไปให้กันเลยครับ นี่ครับ เทรดราดไปเลยครับ เพิ่มน้ำหมัก ให้ดินครับ หมักดินไว้ก่อน ก่อนที่ผมจะปลูกครับ ผมจะทำแบบนี้ประจำนะครับ แล้วก็จะทำ ทำให้หมดเลยนะครับ ครับผม ประมาณโน้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะลดลาดให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ที่อยู่ในกระถางในถุงเนี่ย เนี่ย เราก็ต้องเอามาลดลาดเพิ่ม จุลินทรีย์ให้เขานะครับ เดี๋ยวจุลินทรีย์เขาก็ ทำงานนะครับ เราหมักเขาไว้ก่อน หลังจากที่เราพรวนดินไปแล้ว ครับ ต้องเทอีกนิดนึง ผมไม่ได้เทใส่อันนี้ไว้เนาะ มือหนึ่งทำมือหนึ่ง จับนะครับ เทลดไปเลยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจุลินทรีย์เขาก็จะซึมลงไปเองแหละ น้ำเขาก็จะซึมลงไป ลดอาทิตย์ละครั้ง หรืออาทิตย์ละสองครั้งก็ได้นะครับ ช่วงเตรียมดิน ลดลาดให้เขาเลย แต่ถ้าใจร้อนก็ครั้งเดียว ก็ได้นะครับ ต้องใส่เยอะๆหน่อยครับ ครับ อัตราการใช้ก็ประมาณนี้นะครับ หมักดินไปเรื่อยๆ ไม่ตายตัวครับ ใส่น้อยใส่มาก ใส่ไปเลยครับ ครับ สำหรับส่วนที่เหลือนี่ผมก็จะ ใส่ให้หมดนะครับ ใส่ไล่ใส่ให้หมดเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้ามาใหม่ก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ